คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 24 ซึ่งแม่หมอพบพรสอนดูดวงหายไปนานมากเลยเพราะว่าอะไร บางทีก็มีอาการแบบว่าไม่ค่อยสบายแล้วก็งานการก็เยอะอ่ะ คนรอบข้างที่มาช่วยนี่ก็งานการเยอะก็เลยไม่ค่อยสะดวกในการทำคลิป แต่เที่ยวนี้เนี่ยเที่ยวคลิปที่ 24 เนี่ยจะมาลงวันเดือนปีเกิดของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ที่กำลังเป็นข่าวดังอยู่ในทุกวันนี้ ข่าว ดังมากเลยตอนเปิดเผย พวก ห้าเสือจีน ทำงานไม่ค่อยถูกกฎหมายพวกคนจีนห้าเสือ อันนี้นะคุณชูวิทย์เนี่ยนะเกิดวันอังคารที่ 29 สิงหาคม 2504 ปีฉลูอังคารเป็นธงชัย คืออังคารเป็นธงชัยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ได้อะไรดีๆมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ คือทำอะไรเนี่ยมันจะรอดอยู่เรื่อยอ่ะมันไม่คือมันถึงทางเนี่ย ใกล้จะถึงทางเนี่ย มันจะดับมันก็ไม่ดับมันก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ เหมือน เป็นอะไรที่ว่าตัวอังคารเป็นธงชัยนี่มันดีอย่างแล้วอายุของคุณชูวิทย์เนี่ยย่าง 62 ปีนะ พอ 62 ปีปั๊บตัวดาวอังคารซึ่งเป็น คนตรงเนี่ยนะคุณชูวิทย์เกิดวันอังคารเนี่ยเป็นอุตสาหะอุตสาหะเนี่ย เราก็มาดูตัวอังคารเป็นอุตสาหะเกาะกระดุมพระเนี่ยการเงินก็เป็นอุตสาหะเกาะสุภะเนี่ย ก็เป็นอุตสาหะ ทีนี้ว่าการเงินการทองเนี่ยกว่าคุณชูวิทย์จะได้มาเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยมันต้องต่อสู้เพราะว่าอะไร มันมีดาวเสาร์เนี่ยแปลงเป็นกำลังสิบมาเกาะตัวสุภะเนี่ยซึ่งเป็นกาลี กาลีในส่วนรวมเวลาเขาจะทำอะไรเพื่อที่จะให้ได้เงินหรือให้ได้ ความที่เป็น อะไรที่เป็นคนดังอยู่แล้วเนี่ยเขาอยากได้ตรงนี้เนี่ยจะมีคนส่วนมากเนี่ย มาคอยขัดฝางทำเรื่องทำราวให้มันเขวให้มันเสียหาย แทนที่เขาจะได้โดยตรงๆโดยที่ว่าเขาใช้พละกำลังของตัวเองความสามารถและเกียรติของตัวเองซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยในเรื่องการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะทำได้สำเร็จแต่มันมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนส่วนมากเนี่ยชอบมาขัดขวางแล้วมันเป็นดาวเสาร์ซึ่งเป็นกำลังดาวเสาร์เป็น10เหลือ10ตัวมาเกาะตัวสุภาเนี่ยก็คือ เป็นคู่ศัตรูคู่แตกหักนะ คู่ศัตรูคู่แตกหักเวลาคุณชูวิทย์จะทำอะไรเนี่ยจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยวิ่งเต้นทำลายล้างเพื่อที่จะให้ คุณชูวิทย์เนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จนะ ทีนี้ว่ามันจะทำลายตัว อันนี้ซึ่งตัวเลข10มาเกาะตัวเลข3เนี่ยคือคู่แตกหักจะทำลายได้ไหมแต่พอเอิญเดือนเกิดคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นเดือน9เดือน9เนี่ยนะก็คือมันก็ต้องเป็นเลข2ใช่ไหม9ไม่ใช่เลข9นะเป็นเลข2แต่ท่านนับเป็นเศษพระจอมเกล้าต้องนับเป็นเลข9นะตัวตนุเดือนเกิดเนี่ย เลข2สร้างด้วยนางฟ้า15นางเนี่ยมาเกาะตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นกาลีอยู่ คือตัวเลข2เราก็จะมาดูซิว่าเลข2เนี่ยเป็น อะไรเป็นมูละ เป็นมูละเนี่ยมาเกาะตัวเลข10ก็คือเลข7เนี่ยเป็นกาลีคือ ถ้ามีเงินแล้วเนี่ยสิ่งที่ว่าส่วนรวมเนี่ยพากันมาลุมเนี่ยมันก็จะบรรเทาเบาบางลงคือก็ยังไม่กล้า เล่นงานคุณชูวิทย์เพราะว่าตัว มูละเนี่ย คุณชูวิทย์ยังมีความมั่นคงเกี่ยวกับทรัพย์มรดกเกี่ยวกับตัวเองซึ่งมีความมั่นคงมีหน้ามีตาในสังคมนะ เลข2เนี่ยก็คือเดือนเกิด ทีนี้ว่าตัวเลข4เป็นมนตรีเนี่ยคือแถวบนสุดนะเลข4เป็นมนตรีเกาะสหัชชะ การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานส่วนมากเนี่ยเป็นมนตรีอยู่นะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานมี13มหาอุดเกาะอยู่ตรงกัมมะเนี่ยเลข4ด้วยกันเลยสัจจะหินะ กัมมะเนี่ยเป็นเลข4ด้วยกันก็คือ13มหาอุดเกาะเนี่ยคือ จะทำอะไรส่วนมากเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมากกว่าเพราะว่ามี13มหาอุดเกาะตัวกัมมะนะ ตัวเลข5ธนังเนี่ยเกาะพันธุเนี่ย เกาะพันธุแล้วลงลาภะเนี่ยมี16พระโสรบเนี่ย16พระโสรบเกาะอยู่เป็นลาภะเนี่ย ดูเผินเผินแล้วเหมือนกับว่าเกี่ยวกับศีลธรรมเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันลงพยายะเนี่ยเพราะว่าเลข5เนี่ยสร้างด้วยฤาษี19ตนเนี่ยลงพยาย เกาะพยายะตัวเลข6ลงพยายะด้วยกัน ทีนี้ตัวพยายะเนี่ยนะก็คือเลข6ปิตาปุตตะเนี่ย ก็คือว่าการงานที่คุณชูวิทย์ทำเนี่ยนะมันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ว่า มันไม่ค่อยถูกกฎหมาย ในตัวเนี้ยนะมันเป็นเกี่ยวกับพวกเด็กๆพวกเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิง เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอ่ะ คือ เป็นเรื่องของสิ่งที่ว่ามีผู้หญิงอยู่ในสังกัดเยอะหมายถึง อาจจะเป็นที่มีข่าวว่าเป็นสมัยก่อนเป็นเจ้าพ่ออ่างอะไรเงี้ย อ่างอบอาบนวดอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้นะ การที่มีตรงเนี้ยจริงๆแล้วยังทำต่อไปได้นะเรื่องเนี้ยเรื่องมีผู้หญิงเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ยยังทำต่อไปได้นะเพราะว่ามันเป็นคู่ธนทรัพย์ธนโชคแต่ว่า คุณชูวิทย์เนี่ยจะเอาตรงนี้อยู่ข้างหน้ามากกว่าเกี่ยวกับเรื่องโรงแรม โรงแรมเนี่ย คือโรงแรมก็มีอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาพักเนี่ยมีคนชาวต่างชาติมีคน หลายๆชาติเนี่ยมาพักเนี่ยทำเกี่ยวกับโรงแรมซึ่ง ขึ้นหน้ามากกว่าเกี่ยวกับเรื่อง เด็กผู้หญิงหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงซึ่งทำอะไรเป็นลับๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องอ่างเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้นะซึ่งจะได้เงินตรงนี้นะ แล้วก็ตัวดาว6เนี่ยปิตาเป็นเดชเนี่ยปุตตะเนี่ยเป็นเดช พยายะเป็นเดชคืองานเกี่ยวกับ สิ่งที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยเกี่ยวเรื่องเด็กผู้หญิงเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ๆ ที่จะ ทำเนี่ยนะลงพยายะแอบทำอะไรพวกนี้ยังทำสามารถทำได้อยู่นะ ทีนี้มีมาตาเป็นกาลีอลิเป็นกาลีเนี่ยจะมีศัตรูคนหมู่มากเนี่ยเล่นงาน เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานคุณชูวิทย์อันนี้ต้องระวังนะเพราะเป็นดาว7ไปเกาะดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ศัตรูคุณชูวิทย์เป็นดาวอังคารแต่ว่าอย่าลืมว่าอังคารนี้นะเป็นตั้งแต่เกิดมาวันแรกก็เป็นธงชัย อังคารเป็นธงชัยคือดวงไม่ใช่เล่น ดวงก็สุดยอดเหมือนกัน ตัวโภคาเนี่ยเลข1เนี่ยเป็นสีอยู่ปัณณิเป็นสีคือ ปีนี้เนี่ยนะย่าง62เนี่ยดีไม่ดีอาจจะมีหุ้นส่วนที่ดี หรือไม่มีครอบครัวที่ดีแล้วมีดาว4เนี่ยหินะมนตรีเนี่ย เกี่ยวกับหุ้นส่วนเกี่ยวกับเรื่องงานการเนี่ยเป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่ประชาสัมพันธ์คู่ ตัวแทนการค้าคู่ เกี่ยวกับ การเจรจาสื่อความหมายแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจนะ ถ้าเกิดมีการตกลงเกี่ยวกับ งานการ แล้วเป็นหุ้นส่วน อะไรเงี้ย มันจะมีผลดีแล้วก็ หมายถึงว่ามันก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าเป็นคนบุคคลธรรมดาก็นึกว่าจะมีผู้หญิงคนใหม่อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นี่ลงไว้ว่า แม่หมอฟันธงว่าเป็นเรื่องงานมากกว่านะเป็นงานเกี่ยวกับพวกที่บอกมาแล้วข้างต้นนะ แล้วหรือไม่เนี่ยนะเราก็ต้องมาดูว่า ตัวปุตตะเนี่ยหมายถึงลูกเนี่ยถ้างานเก่าที่คุณชูวิทย์เคยดำเนินการเนี่ยไม่ได้ทำเนี่ยลูกเต้าอาจจะมาทำแทน นะ แต่ว่าไม่เด่นดังเหมือนพ่อเหมือนคุณชูวิทย์ที่ทำก่อนหน้านั้นนะ แล้วลูกคนที่สองเนี่ยนะก็ มีสิ่งดีๆเกี่ยวกับการร่วมมือร่วมใจทำงาน ลูกคนที่สามเนี่ยก็เรียกว่าลูกเนี่ยมีลูกเนี่ยก็เป็นอะไรที่สุดยอดน่ะทำการค้าอะไรมันก็ได้ดั่งใจนะ แล้วก็ตัวดาวมัชฌิมาเป็นมูละเนี่ยมูละเนี่ยอาจจะมีการลงทุนโรงแรมหรือไม่ก็ เกี่ยวกับมีสังหาริมทรัพย์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ จะมีการ เรียกว่าต้องขายเอามา ใช้เงินที่เงินบางตัวที่ บางจุดที่มันจะต้องใช้เงินเยอะเนี่ยบางทีต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน คือแลกเปลี่ยนไปเงินที่ว่ามีปัญหาบางจุดมันก็จะหมดไปไงมันไม่เอามาคาราคาซังอะไรเงี้ยนะ ดวงนี้เนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยตัวกำลังเทวดาที่เสริมเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูตัวหนึ่ง คือ2ที่มรณะเนี่ยนะมีเลข7กาลีมาเกาะเป็นคู่พัดพราก ตัวเลข7แปลงเป็นกำลัง10เนี่ยนะแถวที่2เนี่ย หมายถึงแถวที่2นับบนมาจากละมานับบนมาลงมาข้างล่างเนี่ย แถวที่1เนี่ยนะตัว2กับเลข7เป็นคู่ พลัดพราก นะตัวที่2เลขอังคารสุภะเนี่ยนะ เป็นความพยายามเนี่ยเกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับการงานต่างประเทศหรือเกี่ยวกับเงินทองอะไรพวกนี้ มีกำลังของเลข7ซึ่งเป็นกาลีมาเกาะคือจะทำอะไรเนี่ยมันย่อมมีอุปสรรค มีคนที่จะตัดแข้งตัดขาเราคนส่วนมากเนี่ยมันจะมาตัดแข้งตัดขาเราแต่ว่า ความตรงนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีการจะทำอะไรสักอย่างแล้วมีคนมา เตะ ตัดขาเราอะไรพวกนี้แต่คุณชูวิทย์เนี่ยก็บางครั้งก็มีความอ่อนเนี่ย เพื่อที่จะให้งานมันเดินไปได้ เห็นเป็นดาวอังคารแข็งๆเนี่ยบางทีก็มีลูกอ่อนให้ เป็นลักษณะว่าแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องสิ่งที่ตัวเองอยากจะให้สำเร็จเนี่ยตัวเองก็อ่อนได้เหมือนกัน เลขแถวที่3จากบนมาล่างเนี่ยก็คือเลข4เนี่ยเลข4เป็นมนตรีเนี่ยมี13มหาอุดเกาะตัวนี้สวยนะ คือคิดจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่อง คู่เรื่องหุ้นส่วนเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องเพื่อนฝูงอะไรเนี่ย ก็สามารถแก้ไขได้โดย กิจการถ้าร่วมกันอยู่แล้วเนี่ยก็ช่วยกันแก้ไขได้นะ หรือไม่กิจการเกี่ยวกับในครอบครัวอะไรพวกนี้ เลขแถวที่4เนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นเดชเนี่ยมี16พระโสรบเกาะเนี่ยเดชเกาะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่อง เงินเรื่องอะไรพวกนี้มี16พระโสรบเกาะเงินก็ เงินกับพวก สังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีเยอะพอสมควรนะ เกี่ยวกับเลขที่5เนี่ยตัวปุตตะเนี่ยพยายะเนี่ยมี19เนี่ยคือ19เป็น กำลังของพระพฤหัสเนี่ยเกาะเนี่ยเป็นคู่ธนทรัพย์ธนโชคเนี่ยคืองานตัวนี้ตัวเองไม่ทำก็ให้ลูกทำได้นะงานที่เคยทำมาแล้วอะพูดเอาเป็นคร่าวๆสั้นๆแบบเนี้ยก็ไปคิดดูว่างานอะไร คือตัวเองไม่ทำให้ลูกเต้าหรือใครไปทำก็ได้เพราะว่าอะไรมันยังทำได้ยังได้เงินอยู่ นะแถวที่6เนี่ยก็มีดาวเสาร์ซึ่งเป็นกาลีระวังคนหมู่มากนะบางครั้งเนี่ยเราจะต้องอ่อนน้อมอ่อนโยนแล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีความมั่นคงหรือเงินทองเนี่ยโปรยๆไว้บ้างเหมือนทำบุญทำทานให้พวกเสือพวกหมาพวกนี้ให้มันได้กินมันจะได้ไม่รวมพรรคพวกส่วนมากมาลุมถึงเราเพราะอะไรตัวมันเองก็อยากได้เงินอยู่แล้วพวกหมาพวกอะไรพวกเนี้ย พวกที่มีเขี้ยวอ่ะบางทีก็ต้องให้มันบ้างบางทีเราเนี่ยถึงแม้เราเป็นดาวอังคารซึ่งมีความแบบ กล้าแข็งแล้วก็ต่อสู้เนี่ยบางครั้งเราก็ต้องใช้ความอ่อนโยนเนี่ยเพื่อสยบความแข็งกล้าของแข็งกล้าแบบพวกมีเขี้ยวอ่ะให้มันอ่อนลงได้ด้วยใช้ความมั่นคงของเราให้มันนับถือเราแล้วก็ มีเศษอาหารแจกๆให้มันกินบ้างนะ แล้วก็ตัวที่7เนี่ยดาวหนึ่งทาสีเนี่ยทาสีเนี่ยเป็น สี นะครอบครัวมีเลข4มาก่อนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแต่ข้างต้นแล้วว่าเป็นคู่ ประชาสัมพันธ์นะ ประชาสัมพันธ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรพวกเนี้ย แล้วจะทำให้กิจการงานของตัวเองเนี่ยรุ่งโรจน์ชัชวาลเนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งคุณชูวิทย์จะต้องมีการแก้ไขหินะหมายถึงแก้ไขพลิกแพลงบางทีมันเงียบๆไปบ้างตัวเองก็จะต้องทำตัวเองประชาสัมพันธ์โฆษณาสื่อความหมายทางเกี่ยวกับการโฆษณาเพื่อให้ตัวเองได้เด่นดังขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำจะได้เด่นดังแล้วก็มีเงินไหลเข้ามาไหลมาเทมานะ ดวงนี้ก็ดูแล้วก็เรียกว่าเป็นดวงที่ต่อสู้อ่ะ พูดถึงกำลังที่หนุนอยู่เนี่ยมันก็มีกำลังที่หนุนอยู่ที่ดีมีอยู่1 2 3ตัว4ตัว ตัวที่เป็นคู่ศัตรูก็มี3ตัวมันเป็นธรรมดาของคนที่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เล็กจนโตนะมันก็ต้องมีการที่ว่ามีตัวคู่ศัตรูเพื่อที่จะลักษณะเหมือนท้าทายให้เราต่อสู้ไปเพื่อที่จะก้าวไปสู่ ข้างหน้าเพื่อความมั่นคงของชีวิตครอบครัวและตัวเองนะ ดวงนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เพราะว่าตัว อันนี้ดูแล้วมันไม่เป็นไรเลยดาวอังคารเป็นธงชัยที่เกิดมาแล้วเรียกว่าสุดยอดอะแต่แม่หมอว่านะจริงๆอยากจะเอาไอ้พวกคู่ศัตรูของคุณชูวิทย์เนี่ยมาลงนะเดี๋ยวไว้แม่หมอว่างๆแล้วจะเอาที่เป็นศัตรูกันใน ไม่กี่วันนี้นะอยากจะเอามาลงดูใช่ว่าดวงมันเนี่ยมันจะสู้คุณชูวิทย์ได้ไหมนะวันนี้แม่หมอก็ขอไลค์ขอแชร์ขอให้กดติดตามแม่หมอพบพรถึงจะหายไปนานแต่ก็จะทำมาให้เรื่อยๆอย่างที่บอกไว้นะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสาธุ